เราไปขอรับยาแล้วเจ้าหน้าที่ห้องยาไม่ยอมให้ ต้องไปเอาเลข 13 หลักมายืนยันตัวตน เป็นคนเถื่อนหรือไง
จ่ายตังค์
ไปหาหมอต้องใช้บัตรเขาบอกคนไม่มีบัตรน่ะ
อืม
คนเถื่อนจะไปเอาตรงไหนมา
ใบรับรองไม่มีอะไรทั้งสิ้นเป็นคนเสียเองค่ะ
คุณยายมีลูกกี่คน ตอน
ตอนนี้เหลือ3 คนแต่พี่สาวอ่ะ
ไม่เหนื่อยไม่อะไร อืม ไม่วูบไม่อะไรเนาะ
แม่ก็บอกบัตรไอ้นั่นหายแล้วทำไม่ได้ใบเกิดหาย
อ๋อทำไมเกิดหาย แล้วอยู่มายังไงครับไม่มีบัตรนี่อยู่ยังไงครับ
มันทุกข์ก็อยู่มาเรื่อยๆอย่างนั้นแหละไปหาหมอต้องไอ้นี่ต้อง
ต้องจ่ายตังค์
ใช้บัตรเขาบอกคนไม่มีบัตรน่ะ
อืม
คนเถื่อน
อืม
จะไปเอาตรงไหนมา
ก็คือเบาหวานหมดเลย อันนี้กินก่อนนอน
ยา
อ๋อ
คือยาของเดิมที่คุณหมอให้มาครั้งล่าสุดเมื่อปีที่แล้วนู่นนะคะ ซื้อตามว่าไง ค่ะแล้วก็ไปซื้อตามร้านขายยา ไม่ได้อยากร้องไห้นะคะ แต่เจ้าหน้าที่ก็พูดกับเราแรงอะค่ะ เป็นคนไทยก็ต้องมีบัตรต้องมีเลข 13 หลักมายืนยันสิไปหามาไปหามายังไงก็ต้องหามาให้ได้ แล้วบอกมันไม่มียายมาหาหมอก็จะใช้ระบบอย่างเงี้ยเจาะเลือดใช่ไหมคะยายก็จะต้องไปจ่ายเงินก่อนแล้วถึงจะได้มาเจาะเลือด แล้วก็เอาบิลไปให้เขาดูว่าเราจ่ายเงินแล้ว แล้ววันที่ไปครั้งล่าสุดอะคือแบบเราไปขอรับยาแล้วเจ้าหน้าที่ห้องยาไม่ยอมให้ ต้องไปเอาเลข 13 หลักมายืนยันตัวตน เป็นคนเถื่อนหรือไง เราแบบพูดใส่ไมค์อะ คนที่มารอรับยาก็เหมือนมองมาที่ยายกับเราแบบ มองเป็นแบบอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เรารู้สึกแบบเรามาหา
ถ้าเริ่มจากคุณยายเล็กเนี่ยค่ะ สิ่งหนึ่งที่ทำได้ก่อนก็คือขจัดความไร้เอกสารรับรองตัวบุคคลเขาก่อน อย่างที่เห็นคือเขาไม่มีเอกสารทางทะเบียนของประเทศไหนเลยนั้นการบันทึกเขาไว้ในบัตรเลขศูนย์ก่อนเนี่ยค่ะ ก็คือการยืนยันว่าเขาเป็นมนุษย์ ซึ่งบัตรเลขศูนย์ในปัจจุบันเนี่ยค่ะ ก็คือบัตรที่แสดงสถานะของคนที่ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าเขาเป็นคนของประเทศไหน แต่เขาอยู่ในประเทศไทยนี่แหละเป็นหลักแหล่ง สิทธิในหลักประกันสุขภาพเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าตอนนี้กระทรวงสาธารณสุขพัฒนาไปไกลมาก ทำให้คนที่มีปัญหาสถานะ ซึ่งเขาเรียกว่าคนบัตรเลขศูนย์ก็สามารถที่จะได้สิทธิ์ในหลักประกันสุขภาพที่เขาเรียกว่าท99ได้